สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มาเมาท์มอย Alchemy of Souls EP 17-18 นะคะทุกคน เพราะว่าได้กลับมา on air สักทีหลังจากที่ปล่อยให้เราลงแดงแล้วก็ทิ้งฉากเนี่ย ให้เราดูเป็นอาทิตย์เลย ก่อนเปิด EP 17 เนี่ยติ่งก็เตรียมตัวจะกรี๊ดเลยจ้ะทุกคนว่าพลังนักสู้จะกลับมาแล้ว หลังจากที่รอคอยมานานนะคะกะว่าจะได้เห็นพลังอันสุดยอดของนักสู้นางต้องดึงดาบแล้วมันจะต้องฟาดแน่นอนเลยจ้ะทุกคน แต่พอเปิดมา EP 17 นะคะ ติ่งก็นั่งดูอย่างตั้งใจใช่ไหมแต่เอ๊ะ 10 นาทีก็แล้ว 20 นาทีก็แล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วยังเถียงเรื่องหินน้ำแข็งไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แต่ถามว่าดูได้ไปเรื่อยๆไหมก็ดูได้เรื่อยๆเพลินๆดีนะคะ เนื้อเรื่องมันก็สนุกแหละ บางช่วงมันก็แอบเอื่อยนิดนึงนะคะ แต่ติ่งก็ยังกังวลว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นางเอกฉันได้ดึงดาบสักทีนะ ก็คิดว่าถ้ามันมาอีหลอบเนี่ยมันจะต้องเป็นช่วงท้ายๆ EP แน่เลย แล้วฉากสุดท้ายนะคะ พอเห็นนางเอกอะโดนแม่ตัวเองบีบคอใช่ไหมติ่งก็คิดในใจว่าเฮ้ยนักสู้มาตอนนี้แน่เลยฉากนี้มันต้องแน่นอนแน่นอนลุ้นๆนะคะ จังหวะมันกำลังดีดนตรีเล่นใหญ่เรากำลังลุ้นสุดขีดกล้องตัดไปหน้าพระเอกจ้ะแล้วก็ นี่อยากจะกรี๊ดลั่นบ้านนะคะทุกคนลงแดงอีกแล้ว เอาจริงหลังจากหยุดพักไปวีคนึงเพื่อปรับปรุงเนื้อหาให้ดีขึ้นน่ะมันดีขึ้นจริงจ้ะทุกคน ช่วงก่อนหน้านี้ติ่งรู้สึกว่ามันแอบเอื่อยหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างนะ คลิปนี้อาจจะมี spoil เนื้อหานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 17-18 ไปดูก่อนเลยจ้ะ คือติ่งรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันสนุกสุดตั้งแต่ซีรีส์ on และเปิดเรื่องมานะคะ อีฉันก็ยังงงๆจำไม่ได้ว่าเอ๊ะมันถึงไหนแล้วนะ อ๋อ นี่ถึงตอนที่พระเอกกำลังเดินทางไปตามหาแม่หมอใช่ไหม แล้วก็เจอกับพ่อของตัวเองจ้ะที่เดินหลงๆอยู่ในเมืองนี้มา2 EP แล้วพระเอกจำพ่อไม่ได้แต่พ่อจำพระเอกได้ แล้วพ่อก็เหมือนมาเตือนพระเอกนะว่าอย่าไปยุ่งกับเวทมนต์ดำ มนต์ดำเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียวิญญาณแล้วก็สูญเสียทุกอย่างได้ แล้วก็ไม่มีอะไรจากทุกคน ส่วนสำนักจินโยวอนนะคะ ก็มีพี่สาวปลอมตัวเข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่านางเปิดประตูลับของตระกูลนี้ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าที่เปิดได้อะเพราะว่าเลือดที่แอบจิกไปจากน้องสาวหรือเปล่า หรือว่าตัวจริงที่แอบยืนอยู่ข้างหลังกันแน่นะคะ เพราะจังหวะนั้นน่ะมูด็อกเองอ่ะนางก็มีอาการแปลกๆวูบๆไปเหมือนกันนะ แต่สักพักไปไงมาไงไม่รู้นะคะนางเอกชั้นมูด็อกที่ EP เนี่ยกะว่าจะมาโหดเปิดโหมดนักสู้อยู่ดีๆ ก็ไปส่องกระจกช้อปปิ้งเครื่องสำอางอยู่แถวเคาน์เตอร์แบรนด์ในเมืองแดโฮซะงั้นนะทุกคนงงมากแม่ คิดว่าเขาคงต้องสวยก่อนแหละก่อนที่จะได้โชว์โหดๆนะคะ แต่สักพักพระเอกก็มานะคะ มีการจิ้มแก้มไปหนึ่งกลุ่มแล้วก็ชวนปะแป้งกันนะคะหยอกล้อกันไปกอดกันเขินๆแต่เขินได้ไม่นานนะคะ จินมูอ่ะมันมีแผนร้ายที่จะจัดงานใหญ่ grand opening เปิดตัวหินน้ำแข็งจ้า ซึ่งหินเนี้ยมันมีพลังทำให้คนใช้เป็นอมตะได้เลยใช่ไหมแล้วก็ใช้แปลวิญญาณได้ด้วยหินเนี้ยเดิมทีนะคะมันอยู่ที่ห้องลับของตระกูลจินใช่ไหมแต่มันหายไปแล้วไอ้จินมูมันบอกว่าเดี๋ยวมันตามกลับมาได้จะส่งคืนให้กับตระกูลจินแต่มีข้อแม้ว่าตระกูลจินจะต้องเปิดศึกกับทรงริมเพื่อปกป้องมันค่ะ ซึ่งฝั่งทรงริมอ่ะก็อยากทำลายหินน้ำแข็งทิ้งไปอยู่แล้วใช่ไหมเพราะถ้าใครครอบครองมันเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะคะเขาก็ต้องทำตามเจตจำนงเดิมของท่านซอกยองจ้ะเหมือนเป็นกฎเหล็กของเขานะคะยังไงทรงริมก็ยอมไม่ได้ไอเราคนดูก็กระหายสงครามอยู่แล้วสิคะอีฉันก็รอมาหลายตอนแล้วว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะบวกกันสักทีพอบอกว่าจะมีสงครามนี่คือติ่งในตาลุกวาวเลยจ้ะทุกคนจินตนาการถึงสงครามจอมเวทตระกูลใหญ่ใช่ไหมมันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการอลังใจแน่นอนพอเปิดตัวหินน้ำแข็งปุ๊บนะทุกคนแตกคอกันเลยจ้ะหลายสำนักเขาก็มีเรื่องกันเลยนะคะทรงริมอ่ะโดนหนักสุดเลยเพราะตัวเองอ่ะต่อต้านมนต์ดำมาตลอดและเคยคิดว่าหินน้ำแข็งอ่ะถูกทำลายไปหมดแล้วไม่รู้ว่าทำไมมันยังหลงเหลืออยู่ทรงริมเลยกะว่าจะทำลายทิ้งทันทีนะคะแต่ตระกูลจินก็ไม่ยอมจ้ะบอกว่าหินน้ำแข็งที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นเจตจำนงของอาจารย์ซอกยองส่วนตระกูลอื่นนะคะก็อยากครอบครองหินน้ำแข็งนี้อยู่เหมือนกันก็เลยวุ่นวายใช่ไหมไม่รู้ว่าจะเอาไงดีต่างคนต่างอยากได้หินน้ำแข็งฉันก็ลุ้นว่าเฮ้ยสงครามมาแล้วเว้ยพอตัดภาพมาจริงๆนะคะ ก็คือเขาแค่หยุมหัวกันจ้ะทุกคน ก็คืออาจจะยังโกรธกันแหละแต่ยังแบบยังออมมือกันอยู่ยังไม่เอาจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักมันเหมือนจะแบบโกรธจริงเดือดจริงนะคะแล้วก็ทรงริมอ่ะเขาอะเอาเด็กในสำนักมาล้อมไม่หมดจ้าไม่ให้ใครออกไปไหนอ่ะถ้าหินไม่ถูกทำลายวันเนี้ยคราวเนี้ยดูเอาจริงแล้วค่ะไม่อยู่หัวเล่นๆกันแน่นอนเกิดสงครามแน่ๆคนดูเตรียมเฮได้เลยเราจะได้เห็นเขาสาดพลังเวทใส่กันตามที่เรารอคอยกันแน่นอนแต่อยู่ๆพระเอกอีชันจ้าพ่อพระพ่อคนดีพ่อช่างเจรจารักสันติเน้นการทูตไม่เน้นสงครามนะคะไม่รู้ตอนนั้นพี่แกคิดอะไรอยู่นะคะหรืออยู่ดีๆมีลมพัดใส่หน้าวูบแล้วมีปลาวาฬออกมาหรือเปล่าแล้วก็คิดได้นะคะมาบอกทุกคนว่าแท้จริงแล้วอะเจตนาท่านซกยองที่มีต่อหินน้ำแข็งได้ถูกเขียนไว้ในตำราแห่งหัวใจแล้วอ้าวก็ทำเอางงไปทั้งแดโฮเลยสิคะเพราะตำราเนี้ยหลายคนได้อ่านแล้วใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าเป็นเพียงแค่บทกลอนสั้นๆเหรอแล้วมันจะไปเกี่ยวกับหินน้ำแข็งได้ไงขนาดท่านหัวหน้าทรงริมกับจินมูนะคะทำหน้าแบบเฮ้ยเอียงวะหินน้ำแข็งมันอยู่แบบวรรคไหนท่อนไหนของตำราวะทุกคนเลยคิดว่าพระเอกอาจจะต้องถ่วงเวลาแน่ๆเลยพอเป็นแบบนี้อีฉันก็ลงแดงสิคะเพราะว่าตำรามันอยู่ในห้องลับอีกเห็นวันก่อนเนี่ยอยู่ในห้องหนังสือธรรมดาใช่ไหมให้พระเอกมาอ่านเล่นได้อยู่เลยใครมันเอาไปเก็บไว้ในสำนักจินวะเอากลับมาค่ะแล้ว หัวจะปวด ทีเนี้ยสงครามมันก็ไม่เกิดใช่ไหมจะรบกันก็ไม่ได้เพราะว่าต้องรอหนังสือตำราแห่งหัวใจก่อนสองคนนั้นนะคะเขาก็ไปเอาหนังสือกันแบบชิลๆจีบกันไปกว่าจะกลับมาได้ก็คือแบบนานมากทางเนี้ยอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะปล่อยจอมเวทไว้กับหินน้ำแข็งก็เหมือนปล่อยแมวไว้กับอาหารเปียกนั่นแหละค่ะมันจะไม่เหลืออะไรจ้า พออยู่ดีๆพระราชาก็อยากมีบทบ้างนะคะเลยบอกว่างั้นพวกเรามาตรวจสอบหินน้ำแข็งกันไหมโอ้โหซนจริงๆค่ะไหนลองให้มันควบคุมวิญญาณดูหน่อยสิลองฆ่าใครสักคนแล้วก็ชุบวิญญาณให้ดูหน่อยอ้าวแล้วตอนนี้เราจะฆ่าใครดีคะคือมันต้องเลือกคนที่ไม่มีพลังเวทใช่ไหมเพราะว่าการรับพลังของหินน้ำแข็งอ่ะอาจจะทำให้จอมเวทคนนั้นอ่ะครอบครองหินน้ำแข็งได้สุดท้ายหวยไปออกที่มูด็อกค่ะที่ยืนชงชาอยู่ดีๆนะคะก็เหมือนกองฉลากพัดแต่โทรมาบอกว่าคุณถูกรางวัลที่1ค่ะ มูด็อกอะนางเหมือนถูกหวยจริงๆนะคะจู่ๆก็มีโอกาสได้พลังกลับมาแถมพระราชายังจะแถมทองให้อีกโอกาสแบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆใช่ไหมมูด็อกนางแอบยิ้มมุมปากหนึ่งกรุบแล้วก็บอกว่ารับงานค่ะ มาถึงตรงเนี้ยมันสนุกมากจ้ะทุกคนจนอีฉันลืมไปว่าฉันรอฉากที่นางดึงดาบอยู่นะ แล้วทุกคนก็เริ่มทดสอบนะคะโดยการจะทำให้มูด็อกตายก่อนใช่ไหมแล้วจะใช้หินน้ำแข็งชุบวิญญาณนางขึ้นมาเป้าหมายก็คืออยากเห็นพลังของหินน้ำแข็งแค่นั้นเลยเอาจริงๆอ่ะพระราชาแอบซนนะคะน่าตีมากเลยพระราชาจากเนี่ยพอตอนมูด็อกนางโดนบีบคอนะทุกคนนี่ติ่งก็ลุ้นว่าเฮ้ยพลังมันจะออกมาแล้วหรือเปล่านะนั่งตะโกนคนเดียวว่านักสู้นักสู้นักสู้ สักพักอะท้องฟ้าก็มืดมัวนะคะเหมือนตอนใกล้จะเลิกงานครึ้มแบบนี้น้ำท่วมอีกแน่นอนเลยจ้ะ <laughs> พอครึ้มปุ๊บกล้องซูมไปหน้าคนนู้นทีคนนี้ทีสุดท้ายซูมหน้าพระเอกจ้ะแล้วก็ กรี๊ดทุกคนฉันรอมา2 วีคนี่ยังต้องรออีกวันเหรอแล้วตัดตัวอย่างมาแกล้งทำไมก่อนเอาจริงอะคืนนั้นทำเอาติ่งนอนไม่หลับเลยอะมันค้างอะ แล้วพอเปิดตอนใหม่ EP 18 ปุ๊บนะคะก็คือย้อนไปอีกจ้าเป็นตอนที่นางเอกโดนบีบคอใหม่อีกรอบฟ้าครึ้มพายุหมุนอย่างกับอังกอร์ <laughs> สักพักพายุหายไปจ้าไม่รู้ไปไงมาไงนะคะด้วยพลังหินน้ำแข็งได้สร้างม่านพลังขึ้นมาจ้าแล้วก็มีคนติดอยู่ในนั้นนะคะก็คือแก๊งวัยรุ่นแดโฮแอนด์ซอมบี้ค่ะมีพระเอกนะคะมีองค์รัชทายาทมีมูด็อกมีซอยุนมีโชอีแล้วก็อีกหลายคนน่ะประเด็นก็คือในม่านพลังเนี่ยมันทำให้ผู้ใช้พลังเวททั่วไปอ่อนแรงลงแต่กลับทำให้ผู้แปลวิญญาณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแต่คนในนั้นน่ะก็คือชิลมากชิลเหมือนชีวิตไม่มีอะไรผิดปกติเลยนั่งชมดอกไม้บานนะคะแถมยังชิลขนาดที่ให้มูด็อกไปชงชาแล้วก็มีการอวดพลังเล่นกันอีกจ้ะแล้วระหว่างที่มูด็อกกำลังชงชาใช่ไหมน้ำหมดจ้ะเหลือจะเชื่อ ฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตกสินะน้ำหมดหม้อเลยชงชายังไงก่อนมูด็อกก็เลยโชว์วิชาระดับชีซูนะคะ <laughs> ไม่ใช่จีซูแบ็คพิงนะคะทุกคนเสกน้ำมาชงชาไปเลยสิคะแถมยังบอกด้วยนะว่าน้ำจากพลังเวทเนี่ยชงชาอร่อยที่สุดแล้ว เอาสิตู้เต่าบินมีหนาวอาทิตย์เนี้ยเจออีน้ำพลังเวทนี้เข้าไปนะคะแต่ถึงตอนเนี้ยเฮลั่นบ้านเลยจ้ะทุกคนเพราะว่าพลังนักสู้กลับมาแล้วหลังจากที่รอคอยมาหลายสิบตอนนะคะ นางเอกฉันเนี่ยพอได้พลังกลับมานะคะ ก็นางก็อยากจะแปลวิญญาณไปอยู่ร่างอื่นทันทีเพื่อให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงขึ้น และฉากเนี้ยคือขายขำไม่ไหว คือนางอยากจะแปลงวิญญาณอะไปอยู่ร่างราชาดีไหมเอ๊ะหรือมูจินหรือหัวหน้าทรงริม แบบลมพัดตึ้งแล้วแต่ละคนโพสท่าแบบ <laughs> ขายขำมากนะ ติงก็แบบว่าถ้าจะแปลไปอยู่3ร่างนั้นน่ะนางเอกฉันอย่าแปลวิญญาณเลยดีกว่าบ้าบอ แต่นางก็ลังเลอยู่นะคะ ที่จะแปลวิญญาณน่ะ ถ้าใช้พลังจากหินน้ำแข็งอ่ะ จะได้รับสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะหมายถึงได้รับพลัง แต่ต้องสูญเสียสิ่งหนึ่งไป นั่นก็คือหมายถึงว่าถ้านักซูใช้พลังหินน้ำแข็งอ่ะ แปลวิญญาณใช่ไหม ก็จะได้พลังของทุกคนในม่านพลังนี้เลย แล้วทุกคนในนี้ก็จะตายหมด นางก็เลยไม่กล้าใช้พลังนะคะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากจะมีฉากอืดๆยืดๆขายขำโบ๊ะบ้ากันในม่านพลังนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าทุกคนมันกำลังชิลมากใช่ไหม แต่ดันมีผู้แปลวิญญาณหลงเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม แล้วกำลังหิวจัดเลยจ้า ต้องการที่จะแบบดูดวิญญาณมนุษย์ใช่ไหม แล้วเขาก็ได้กินไปหนึ่งศพแล้ว แล้วอยู่ดีๆดันอยากกินซอยุนฉันขึ้นมาจ้า นี่ติ่งก็เลยร้องกรี๊ดเลยเนี่ยจ้าทุกคนแบบว่าเฮ้ยห้ามกินซอยุนของฉัน คือจะกินใครก็ได้ในทรงริมห้ามกินยุนของฉันจ้ะ พักเนี่ยยุนก็ได้ไปสู้กับผู้แปลวิญญาณยกหนึ่งนะคะ แต่ยุนฉันก็คือสู้ไม่ไหว เพราะในม่านพลังเนี้ยผู้แปลวิญญาณอ่ะจะเก่งขึ้น แถมตัวเองอ่ะก็มีแค่ร่มใช่ไหม เอาร่มไปฟันกับดาบก็ไม่น่าจะไหวไหมอ่ะ ตอนนั้นคือซอยุนเลือดอาบเลยนะคะ ติ่งแบบเฮ้ยยุนห้ามตาย ห้ามตายเด็ดขาด แล้วหลังจากนั้นน่ะพระเอกก็เลยล่อผู้แปลวิญญาณไปขังในห้องลับ นางเอกก็คือแบบเฮ้ยโดนองค์รัชทายาทจับมือไว้นะคะ แบบรั้งอย่าให้นางไปกลัวนางจะเป็นอันตรายใช่ไหม แต่นางแบบเฮ้ยอย่ารั้งฉัน ฉันต้องไปช่วยผู้ชาย <laughs> นางเอกฉันนะคะ เป็นห่วงพระเอกมากก็เลยหยิบดาบแล้วก็ตามไปช่วยพระเอกจ้ะ เล่นแล้วค่ะทุกคนขอเพลงใหญ่ๆ Grand Opening จ้ะ ฉากที่รอคอยมา2อาทิตย์กับ1วันก็มาสักที นางเอกฉันสายตาก็คือแบบนักสู้เลยนะ แบบโหดเหี้ยมเลยจ้ะ แล้วก็มีการวาดมือยกมือขึ้นมาเรียกนะแม่อากาศใช้พลังระดับชีซูไปทีหนึ่ง แล้วดึงดาบออกมาฟาดไปที ผู้แปลวิญญาณก็คือนิ่งเลย ตายเลย ติงแบบ เฮ้ย <laughs> อย่างวะ รอมา2วีคนะคะ แต่ว่านักซูจัดการได้ใน2ดาบ 2นาที ไม่ถึงเอก ฉันแบบ เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะ เอาจริงตอนนั้นติงอยากจะไปเขย่าผู้แปลวิญญาณนะคะ ก็คือ ตื่น ตื่นมาสู้สิ <laughs> ฉันอยากเห็นนักซูโชว์พลังเวทจ้ะ แต่แบบ เฮ้ย ตายเลยเหรอวะ เสียดายมาก คือแบบติ่งลุ้นกับ CG ฉากนี้มากจริงๆจ้ะทุกคน แต่มันทำให้รู้สึกนะคะว่านักซูเนี่ยนางเก่งจริงนางของจริงนางเก่งมากนะคะขนาดที่แบบว่าจัดการแบบเชือดนิ่มๆได้เลยแล้วพระเอกก็คือไม่รู้หายไปไหนจ้านางเอกฉันร้องไห้คร่ำครวญแล้วว่าพระเอกตายแน่นอนแล้วจู่ๆพระเอกฉันก็ย่องเดินออกมาจ้ะ <laughs> ไม่รู้ไปแอบอยู่หลืบไหนซอกไหนนะคะตอนนี้ก็คือพระเอกรู้แล้วว่านางเอกได้พลังกลับมาแล้วนางชักดาบโชว์ไปแล้วหนึ่งเขาก็ได้มีการพูดคุยถึงคำสัญญาเนาะที่ให้ไว้ว่าจะเอายังไงต่อดีจะไปต่อยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีจะตัดขาดเลยไหมแต่สุดท้ายนักสู้ของเราจะเหมือนจะใจอ่อนนะยอมอยู่กับพระเอกต่อหลังจากนั้นพระเอกก็มี kiss scene หวานๆหนึ่งกรบ จบ EP นี้ไปแบบสวยๆนะคะค่อยคุ้มค่ากับการรอคอยมา2อาทิตย์หน่อยเป็นไงกันบ้างคะทุกคนใครชอบไม่ชอบฉากไหนรู้สึกแบบตรงไหนมันน่าลำใหญ่ตัดออกได้ตัดออก <laughs> นะคะหรือว่าชอบฉากไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะคอนเทนต์แบบนี้ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะคะติ่งจะได้รู้หน่อยว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบแนวเมาท์มอยหลังดูจบกันไหมซึ่งปกติติ่งจะทำคลิปแบบรีวิวเปิดหน้าใช่ไหมไม่ค่อยเมาท์มอยซีรีส์แบบระหว่างดูสักเท่าไหร่ครั้งนี้เป็นแบบลองเชิงครั้งแรกนะคะก็อยากจะมาทำแบบเช็คเรตติ้งก่อน <laughs> ถ้าดีก็จะทำต่อนะคะหรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยบอกให้ติ่งดูด้วยนะคะแล้ว Alchemy of Souls เนี่ยจะจบใน part แรกแล้วนะจ๊ะทุกคนเหลืออีกแค่2ตอนเท่านั้นไม่รู้ว่าจะลงแบบ จบลงทางไหนแต่หวังว่าจะจบดีนะคะเพื่อไปต่อในซีซั่นที่2อ่ะแล้วเท่าที่ติ่งรู้มานะคะก็คือจองโซมินอ่ะคนที่เล่นเป็นมูด็อกอีอ่ะนางจะไม่มาต่อในซีซั่น2แต่นักซูที่เราเห็นสวยๆในซีซั่นแรกนะคะที่แบบว่าเอ้ยไม่ใช่ซีซั่นแรกในตอนแรกนะคะที่นางวาดมือสวยๆมีพลังเก่งกาจนั้นจะ comeback จ้ะติ่งก็ไม่รู้ว่าจะ comeback มาในรูปแบบไหนนะคะทุกคนแต่แบบอยากดูมากเลยตอนนี้แล้วคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย